สวัสดีนะคะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องวาเลนไทน์ออกมากับน้องวันวิสาคู่จิ้นของเรานะคะ คู่จิ้นของเรา นั่นนะนั่นนะ อุ่นอัวอุ่นอัวยางแห้งเลย จักไผเป็นไผบัดนี้ ถอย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 กันเร็วถอยกันเร็ว
มาจะกลับไปบ้านด้วยใช่ไหม
ถอยกันเร็ว มื้อนี้น้องวันวิสา กับบักหล่าวาเลนไทน์มาหากันนะคะ ไปคู่จิ้นของเรามาหากันนะคะวันนี้ อุ่นอัวอุ่นอัวแห้งบัดนี้ อ้าวไป <laughs> วันนี้ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ น้องวันวิสา โอ้ยจักผู้ใดเป็นไผบัดนี้ ยางวนไปวนมาอยู่บาทนี้ สาวสวยของเรานะคะน้องวันวิสา อันนู้นก็ บักหล่า วาเลนไทน์อ้าวพากันเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยได้อีหยังแล้วเนาะบัดนี้เนาะ วาเลนไทน์ โอ้ย วันนี้วาเลนไทน์กับวันวิสา มาให้กำลังใจแม่ดาวรุ่งทำงานนะคะวันนี้ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับแม่แม่กันเร็ว บางลาเมื่อนี้ได้ออกมา อยู่กับแม่แมันบ่ ดีใจบ่ครับ ดีใจบ่ครับเดี๋ยวมาอยู่นะแม่ให้กำลังใจแม่ คู่จิ้นของเรา วันนี้ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ รอพ่อพ่อแม่แม่เอากล้วยหวานหวานมาให้อยู่นะคะ วันวิสาของเราก็เดินกลับไปกลับมา
นี่นะ ไม่ไกลเลยมันลูกฟักพี่นะ ว่าจะซื้อมาเข้าไปเลย3,000 เก่งแต่แล้วมันบ่มีสภาพ
มาหาน้องๆได้นะคะอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ พากันยืนรอ นักท่องเที่ยวซื้อกล้วยซื้ออ้อยมาป้อนนะคะ
บางราพารวย
พากันทำอะไรกันเนาะ กันทำอะไรกันเนาะ อ้าวมาชมความน่ารักของ หนูน้อยวันวิสานะคะ บ๊ายบาย กูจินของเรา อ้าว นั้นน้องวาเลนไทน์นะคะ เอาวันวิสาบายบายเร็วเอาบายบายเร็ว บาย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 เออบาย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  เออบายบาย โอ้โหเสียงจุ๊บ เสียงจุ๊บค่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง ไปเร็ว นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลย
อ้าวน้องวาเลนไทน์ของเราเอาแน่บักลาเฮ็ดเบิ้ง
นั่งลงเลยนั่งลง
วันวิสา วันวิสานั่งลงเร็ว
ไปเร็ว
นั่งลงเร็ววันวิสานั่งลงเร็ว
ยกล้อขึ้นขึ้นสูง
<laughs> วันวิสาอ่อนอัวเว้ยอ่อนอัวว่าให้เฮ็ดเนาะโอ้
โตขัดขวาง
โตขัดขวางเว้ย
ยกล้อเร็ว
น่าเห็นบ่
ยกล้อขึ้น
อ้าวบักลาลูก โอ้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 สิเฮ็ดหยังนั่นน่ะสิเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ สิเฮ็ดโชว์แม่แม่บ่นั่นเหรออ้าวสิยกขาโชว์บ่
ยืนขึ้นสูง
สูง
เดี๋ยวนะไปนะ
ยก ยกสองขาขึ้นเร็วขึ้นสองขาขึ้นสูงไปเร็วยกสองขาขึ้นสูง
คนหนึ่งก็อยากทำคนหนึ่งก็เดินค่ะ เอา
ยกล้อขึ้นขึ้นสูง ขึ้นสูงขึ้นสูงยกล้อขึ้นสูงขึ้นสูง
เอ วาเลนไทน์เก่ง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  วันวิสากระจอมก่อกวน
นั่งลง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  นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
บ๊ายบายเออเก่ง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  เอา วันวิสาเฮ็ดหยัง โอ้ยเฮ็ดหยังน้อ อ่อนอัวขนาดเลยมื้อนี้ เอาก็อยากขึ้นคือกันเด้บัดนี้ <laughs> อยากขึ้นคือกันในวันนี้เอา คนหนึงก็ขึ้นได้แล้วคนหนึงก็อยากขึ้นเอา โอ้ยคู่จิ้นของเรานะคะ จอมดื้อจอมซน อันนี้ก็สาวสวยสาวสวยก็ซนดื้อนะวันนี้นะ วันวิสา
รู้ไปเร็ว
วันวิสานี่วันนี้พ่อต้อยไม่ได้มานะวันนี้พี่บอยมา
ไปเติมให้ครับเติมลมรถหน่อยไป ยางหน้าอยู่ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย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 เด้อบายบายแม่แม่กันเร็วเก่ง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 
ไปได้เลย
มื้อนี้อ่อนอัวยางแห้งเลยค่ะ <laughs> มื้อนี้ บักหลาก็เงาอ่อนอัว เอา วันวิสากับจอมกวนเนาะ วันวิสาเต้นแล้ววันนี้เอาคนหนึงยกสูงคนหนึงเต้นเอา วันวิสาเต้นเมือง
เต้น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  เต้นแน่ เต้นโอ้ย
เก่งเก่งเก่งเอาคนหนึ่งบายบายคนหนึ่งเต้นเอา เอา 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 เก่งเก่งเก่ง สาวน้อยของเฮาก็เต้นย่างคักเลยค่ะมื้อนี้ จ้า เต้นแล้วก็จ้า อ้าว ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ หนุ่มหล่อสาวสวยของเราด้วยนะคะ หนุ่มหล่อสาวสวยของเราอยู่ที่ตลาดน้ำนะคะ ท่านใด มีใจเมตตาใจบุญก็มาหาน้องๆได้นะคะ น้องๆรอกินของหวานๆจากพ่อพ่อแม่แม่อยู่นะคะ นี่ บรรยากาศนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
ไปอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำให้แล้ว วันนี้พ่อควานของมาริโอนะคะอาบน้ำให้น้องวาเลนไทน์ พ่อพลรับแขกอยู่นะคะพาแม่ดาวรุ่งรับแขกอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบ่อยู่แล้วไปไสแล้วบัดนี้ โอ้ย
เราอ้าง
คนอัวขนาดเลย จักไผเป็นไผเลยว่ามื้อนี้วะ อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว มาเร็วมาอาบน้ำเร็วเร็ว เย็นบ่ อะไรเย็นบ่ พอควันอาบน้ำให้เย็นบ่ ถึกใจถึกใจ ถึกใจย่างแห้ง นั่น มันถึกน้ำแล้วถึกใจย่างแห้งเลย มาอาบน้ำเร็วมาอาบน้ำกับวาเลนไทน์เร็ว เอออาบน้ำน้ำกันนะแม่ เออ อาบน้ำให้อันพี่บอยน้ำนั่น <laughs> พี่บอยบ่อาบน้ำจักเทื่อนั่นอาบน้ำให้พี่บอยน้ำนั่นนะ โอ้ยสาวสวยกับหนุ่มหล่อของเฮาค่ะมื้อนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ นอนเลย นั่นนะ อ้อนกันละ อ้อนกันแล้วค่ะ คู่จิ้นของเราอ้อนกันแล้ว น่ารักมากเลยค่ะ นั่นน่ะเออนอนเลยบัดนี้บักลานอนเลย วันวิสานอนวะ นอนกับวาเลนไทน์แล้ว แล้ว อีหลาคือบ่นอนล่ะ อีหลาน้อย อีหลาน้อยคือบ่นอนฮะเห็นบักลาวาเลนไทน์นอนบ่นั่นนะ มวนคักเลย มวนกุ๊บเลย ถึกใจเพิ่นยังคักเลยมื้อนี้ นู่นนะ ค่ะก็คลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสวยสุดหล่อของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ น้องวาเลนไทน์อาบน้ำสบายตัวเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ